เมื่อพูดถึงแรงสั่นสะเทือน ผมก็อยากจะพาดพิงถึงนักการเมืองอาวุโสคนหนึ่งของจังหวัดนครศรีธรรมราช นักการเมืองคนนี้ ชื่อเริ่มต้น ด้วยชอช้าง เป็นสสมาแล้วเก้าสมัย เป็นเดือดเป็นร้อนโกรธแค้น เพราะพิธาเขาไปประกาศว่านครสีส้ม ปรากฏว่าสสคนนั้นอดทนไม่ไหว พูดคำหยาบคายมากมาย แล้วไปพยายามเปล่าประกาศว่าพรรคก้าวไกลต้องการที่จะยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสอง นี่แหละครับเหยื่อของเฟคนิวส์ตามกรุ๊ปไลน์ ก็สามารถเป็นสสเก้าสมัยได้นะครับพี่น้องครับ ผมไม่อยากจะเชื่อเลยพี่น้องตอนที่ผมได้ยินเรื่องนี้ ผมไม่อยากจะเชื่อ ว่าคนที่เคยเป็นถึงอดีตรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการ เป็นถึงประธานวิปของพรรคการเมืองเก่าแก่พรรคหนึ่ง จะตกหลุมพรางตก อยู่ภายใต้ความเชื่อผิดๆไปบอกว่า พรรคก้าวไกลจะต้องการยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองทั้งทั้งที่พรรคก้าวไกลพูดไม่รู้กี่รอบแล้ว ว่าเราแค่ต้องการแก้ เราไม่ได้ต้องการให้มาตราหนึ่งหนึ่งสอง เป็นเครื่องมือของใครที่มีอำนาจในการใช้เพื่อจัดการคนเห็นต่างทางการเมือง พรรคก้าวไกลเราเอื้อมละอากับบรรดาพวกโหนทั้งหลายที่ใช้ประเด็นนี้ในการรังแกคนที่เห็นต่างทางการเมือง ไม่เข้าใจหรือยังไงสสเก้าสมัย พี่น้องประชาชนที่เคารพครับครับ ผมพูดแบบนี้ เพื่อที่ผมจะยืนยันกับพี่น้อง เพราะพี่น้องก็คงจะได้ฟังนโยบายของพรรคก้าวไกลหลายอย่าง ได้ฟังชุติมาที่ให้ความมั่นใจกับพี่น้องไปแล้ว ว่าเขาจะเป็นสส ที่สร้างความแตกต่าง ให้กับพี่น้องอย่างไร แต่ผมต้องบอกกับพี่น้องว่าวันนี้ เราอยู่ในช่วงเวลา ที่เราจะถูกสาดโคลนอีกมาก เราอยู่ในช่วงเวลา ที่จะมีคนจำนวนมากเอาเรื่อง ที่ไม่ถูกต้อง เอาเรื่องที่ไม่จริง เอาเรื่องต่างๆเพื่อทำให้พี่น้องต้องสูญเสียความมั่นใจ อย่างล่าสุด ก็ไปเอาเรื่อง ของหุ้น ไอ ที วี มาโจมตีพิธาลิ้มเจริญรัตน์ เพื่อทำให้พี่น้องรู้สึกว่า คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ จะไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี เพื่อที่จะทำให้พี่น้องรู้สึกว่าอย่าไปเลือกเลยพรรคก้าวไกล แต่ผมตอบกับพี่น้องอย่างนี้ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ ถ้าพิธา จะถูกจัดการด้วยเรื่องนี้ เขาถูกจัดการไปนานแล้วเพราะพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นสสมาสี่ปีก็ไม่โดนอะไรดังนั้นยืนยันกับพี่น้องว่านายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบจะต้องชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์